วันนี้พวกเรามาอยู่ที่แหล่งเลี้ยงปลาในกระชัง ที่ใหญ่ที่สุดในสหัสขันธ์ ที่ที่นำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงปลา และรู้จักกับนวัตกรรมท้องถิ่นที่เรียกว่ากระชังปลา ซึ่งเราก็จะต้องไปหาคนริเริ่ม และนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในสถานที่แห่งนี้ คุณแจ๊บ
อ่าสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีอ้าววันนี้ มากันสองคนแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้ พอดีเลยอากาศกำลังดีเดี๋ยวพี่พาลงไปดูกระชังปลาของพี่เนาะ ไป เรือที่เราเตรียมไว้นะครับเอาไว้ออกไปที่กระชังปลาของเราเนาะกระชังปลาก็จะอยู่ทางนู้น อ่าน้องๆครับเราก็มาถึงกระชังปลาของพี่แล้วเนาะ อันดับแรกเนาะพี่จะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีนะครับที่เรานำมาใช้เกี่ยวกับกระชังปลาของเราก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเนาะอันดับแรกนะครับจะเป็นไอ้ตัวนี้ นะครับเขาเรียกว่ากระดาษวัดค่า พี เอช ของน้ำนะครับเราต้องมาวัดก่อนว่าค่า พี เอช ของน้ำเรามันเหมาะสมกับการที่จะเลี้ยงปลาณตอนนั้นๆไหมเนาะนะครับอันดับแรกเนาะเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะครับ เราก็จุ่มตรงลงไปที่น้ำที่อยู่ใกล้ๆกระชังเราเลยปึ๊บนะครับใช้เวลา สักพักหนึ่งนะครับกว่ามันจะขึ้นสีนะครับซึ่งสีก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับจะติดอยู่ตรงกล่องนี้แต่ละสีจะบอกถึงค่าของ พี เอช นะครับว่ามันวัดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังก่อนว่า มีค่าเท่าไหร่บ้างที่มันเหมาะกับการเลี้ยงปลาเนาะก็อย่างเช่นนะครับค่า พี เอช นะครับที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาเนี่ย โดยทั่วไปแล้วของเราจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เก้า เนาะนะครับ
นี่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เลี้ยงปลาแบบสุ่มๆอีกต่อไป แต่พวกเขาได้นำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิต แม้แต่เรื่องการเลือกชนิดของปลาที่จะนำมาเลี้ยง
อ่าสำหรับในเรื่องต่อมานะครับพี่ก็จะพูดถึงเรื่องของพันธุ์ปลาเนาะที่เรามาเลี้ยงในกระชังของเราถามว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง อ่ะต้องพูดก่อนนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ย ทางชุมชนของเราหรือว่าตัวพี่เองเนี่ยแหละก็เอาปลาที่มันราคาถูกนะครับแต่ว่ามันมีราคาที่มันแพงนะครับเวลาไปขายแล้วมันได้ราคาอย่างนี้มาเลี้ยงซึ่งพี่ก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าปลามันเหมาะกับแหล่งน้ำในชุมชนของตัวเองไหมเนาะซึ่งผลที่ตามมาก็คือปลามันน็อกน้ำครับน้องมันมันตายก่อนที่มันจะเอาไปขายได้อย่างนี้ซึ่งถ้าเราเอาปลาตายไปขายอย่างนี้ก็จะได้ราคาที่มันถูกแบบถูกมากๆเนาะ จากนั้นนะครับพี่ก็เลยมา ศึกษาเนาะว่าแหล่งน้ำในชุมชนของตัวเองเนี่ย มันเหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นก็จะมีพวกปลานิลนะครับที่เหมาะกับแหล่งน้ำของเราปลาทับทิมอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นปลาดุกนะครับ
ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เลี้ยงปลาแบบสุ่มๆอีกแล้ว แต่มันมีการเลี้ยงปลาให้ถูกตามแหล่งน้ำและฤดูกาล การนำหลักวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การเลี้ยงปลา แต่มันคือการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ แม้แต่การลอยตัวของกระชังปลา ก็ยังนำหลักวิทยาศาสตร์มาใช้
สมัยก่อนนะครับ ปู่ย่าตายายของพวกเราเนี่ยจะทำกระชังอันหนึ่งให้มันลอยได้เนี่ยมันยากลำบากมากเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่า แต่ในปัจจุบันเรานำหลักวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการลอยตัวมาใช้นั่นเองครับ เช่น การใช้แรงพยุงของน้ำในการลอยตัว การกักอากาศเอาไว้ในทุ่นเพื่อเป็นตัวช่วยในการพยุง และที่สำคัญที่สุดคือการกระจายน้ำหนักนั่นเองครับ มันช่วยให้เรารู้ว่าต้องใช้ไม้ไผ่เท่าไหร่ ถังน้ำเท่าไหร่ ถึงจะพอดีและไม่มากเกินไป มันช่วยลดต้นทุนลงไปได้เยอะเลยครับ
เราจะเห็นว่าคนที่นี่นำวิทยาศาสตร์ที่ส่งเสริมอาชีพและวิถีชีวิตของพวกเขาแบบเข้าใจมันอย่างถ่องแท้
ตอนเด็กๆ หนูเห็นคุณพ่อคุณแม่นั่งเครียดตลอดเลยค่ะ เพราะว่าปลาน็อกน้ำตายขายไม่ได้เลย บางทีกระชังก็จมน้ำเกิดความเสียหาย เพราะว่ากระจายน้ำหนักได้ไม่ดีอะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้หนูไม่กลัวเรื่องพวกนี้แล้วค่ะ เพราะว่าได้นำวิทยาศาสตร์มาช่วยจนโตไปหนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยค่ะ
จากการนำวิทยาศาสตร์เล็กๆ มาประยุกต์ใช้ วันนี้กระชังปลาในเขื่อนลำปาว กลายเป็นตัวอย่างของการใช้วิทยาศาสตร์ในชีวิตจริง สร้างรายได้และสร้างแรงบันดาลใจให้รุ่นต่อไป ในที่แห่งนี้ สายน้ำยังไหลผ่าน และกระชังเล็กๆนี้ ยังคงหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ผ่านวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ที่สัมผัสได้ทุกวัน